สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Happy Healthy Homey วันนี้เรามาตกแต่งคุกกี้ของเราให้มีสีสันสวยงามมากขึ้น แล้วก็เพิ่มมูลค่ากันนะคะ อันนี้ก็คือคุกกี้สำหรับวันคริสต์มาสและก็ปีใหม่ของเรานะคะ น่ารักไหมคะ เดี๋ยวเรามาตกแต่งด้วยกันนะคะ ตกแต่งแบบง่ายๆค่ะ อันนี้ก็คือคุกกี้เนยสดแคนเบอรี่ส้มที่เราทำเมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะคะ เพื่อนๆสามารถเลื่อนดูวิธีทำได้ที่คลิปก่อนหน้านี้ และเราก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยนะคะ สำหรับวัสดุที่ใช้ตกแต่งนะคะ เพื่อนๆมีอันไหนก็ใช้ได้เลยนะคะ ถ้าอันไหนหาไม่ได้ก็ข้ามไปเลยนะคะ และวันนี้เราจะใช้ส้มอบแห้งนะคะ สามารถที่จะใส่เครื่องอบลมแห้งแบบนี้ หรือว่าจะตากแดดก็ได้นะคะ ถ้าเกิดบ้านใครมีแดดจัดเนาะ และส้มอบแห้งอันนี้นะคะ สามารถไปชงชาได้ด้วยนะคะ แล้วก็ทำเป็นอย่างอื่นได้ด้วย อันนี้ก็คือเราจะนำมาตกแต่งคุกกี้ค่ะ ตั้งน้ำนะคะ วางถ้วยแล้วก็ใส่ไวท์ช็อกโกแลตลงไป เราจะใช้ไวท์ช็อกโกแลตหนึ่งส่วนสี่ถ้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยเพิ่มปริมาณได้นะคะ ถ้าเกิดไม่พอ แล้วก็จะมีแคนเบอรี่ มีถั่วพิทาชิโอ แล้วก็มีส้มค่ะ ที่เราจะใช้วันนี้ พอไวท์ช็อกโกแลตละลายแล้ว เราก็นำคุกกี้มาจุ่มลงแบบนี้นะคะ หรือว่าจะใช้ช้อนปาดก็ได้นะคะ ตัวไวท์ช็อกโกแลต หรือว่าจะใช้เป็นที่บีบก็ได้เหมือนกัน แต่วันนี้เราใช้ช้อนปาดเนาะ ทำแบบง่ายๆนะคะ วัสดุอุปกรณ์เราก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็พอทำได้ แล้วก็นำส้มที่เราอบแห้งลงไปวาง แคนเบอรี่ แล้วก็ถั่วพิทาชิโอนะคะ หรือว่าใครจะโรยน้ำตาลไอซิ่งก็ได้นะคะ สามารถเลือกวัสดุตกแต่งได้ตามชอบเลยนะคะ แต่ว่าต้องวางก่อนที่ช็อกโกแลตจะแข็งตัวนะคะ ตอนนี้ช็อกโกแลตก็ยังนิ่มอยู่เนาะ ก็สามารถจัดวางแล้วก็ตกแต่งได้ตามใจชอบเลยนะคะ ก็จะทำให้คุกกี้ของเรามีสีสันมากขึ้นนะคะ มีความน่ารักแล้วก็มี texture ของตกแต่งด้วย ทำให้แบบงานเลี้ยงมีสีสันมากขึ้นเนาะ ทำเป็นของฝากของแจกก็น่าประทับใจมากเลยนะคะ และตัวคุกกี้สูตรนี้นะคะ ก็รสชาติอร่อยพอดีมากเลยค่ะ และเดี๋ยวพอเราตกแต่งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำคุกกี้เหล่านี้นะคะ ไปแช่ไว้ในตู้เย็นสักพักหนึ่งนะคะ ให้ตัวไวท์ช็อกโกแลตของเราแข็งแล้วก็เซ็ตตัวพวกตัวตกแต่งก็จะได้ไม่หลุดนะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ คุกกี้ฝีมือของเราเอง แล้วก็ตกแต่งเอง ตกแต่งแบบง่ายๆ แต่ออกมาน่ารักมากๆเลยเนาะ ถ้าให้ใครเป็นของฝากต้องประทับใจมากแน่ๆเลยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ทำแล้วผลออกมาเป็นยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นไอเดียให้เพื่อนๆได้นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ Happy Healthy Homey จะมีเมนูอาหารเพื่อสุขภาพมาฝากกันอีกในคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ